สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสาคูเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบพร้อมกันเลยค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เราก็ตั้งหม้อต้มน้ำได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าผสมกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมได้เลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ จากนั้นเราค่อยใส่สาคูลงไปค่ะ ก่อนนำสาคูมาต้มนะคะ เราก็จะล้างน้ำรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อสาคูจะได้ไม่ติดก้นหม้อค่ะ สาคูเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อันนี้ก็ตามใจชอบเลยนะคะ หวานมากหวานน้อยก็ใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ความหวานได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ใส่ลำไยลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดต้มสุกค่ะ และสุดท้ายนะคะมะพร้าวอ่อนค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของหัวกะทิกันค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอาแค่พอกะทิสุกนะคะ ไม่ต้องรอให้เดือดค่ะ เดี๋ยวจะแตกมันนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ